ก็ขอสวัสดีสมาชิกข่าวเมืองจุนทุกท่านนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเฮามาตีอันในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย วันนี้ในส่วนของธารน้ำใจจากพี่น้องเจ้าใต้สู่เจ้าเหนือนะเจ้าวันนี้ซึ่งในส่วนของสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งท่านเลขานะเจ้าท่านดรอนันต์ชูรักษ์ ท่านได้เดินทางพร้อมคณะนะเจ้านั่งเครื่องมาลงมาดๆเลยนะเจ้าลงมาที่โรงแรมแต่ที่เป็นห่วงพี่น้องเจ้าเหนือ วันนี้เขาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านดรนะเจ้า วันนี้ในส่วนของข่าวเมืองจุนต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านวันนี้ในส่วนของข่าวเมืองจุนนะคะ
ครับผมดีครับดีครับ ดีครับ
หน่อยขอเป็นตัวแทนพี่น้องอำเภอจุนพี่น้องเชียงรายในการที่อนุญาตท่านได้พูดคุยกับพี่น้องว่าวันนี้ในส่วนของน้ำใจพี่น้องชาวใต้สู่ชาวเหนือเนี่ยเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นไงบ้างคะท่าน
ครับผม ก็ในส่วนของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็เป็นห่วงใยนะครับพี่น้อง ชาวเหนือนะครับชาวเชียงรายนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในขณะนี้นะครับในส่วนอุทกภัยนะครับ ก็ได้มอบหมายนะครับวันนี้ก็ได้มอบหมายในส่วนของคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับเข้ามาดูนะครับว่าเออในตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเราจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับวันนี้นะครับเราจะมีการช่วยเหลือนะครับพี่น้องนะครับ บางบางส่วนนะครับมี อาหารกล่องนะครับวันนี้ก็จะมีน้ำดื่มนะครับแล้วก็มียานะครับยาแก้น้ำกัดเท้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ ไฟฉายนะครับตอนนี้ก็ไปตามจุดวันนี้ก็มีประมาณ สี่ห้า จุดนะครับที่เราพื้นที่เดียวที่เราจะไปลงไป แจกให้พี่น้องนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีในส่วนของหมู่บ้านวัดใสนะครับแล้วก็วิทยาลัยเกษตรนะครับแล้วก็ในส่วนของเกลียดคอยาวแล้วก็เกาะลอยแล้วก็มีจุดย่อยๆนะครับอีก สองสาม จุดนะครับตัวนี้ก็ ความเป็นห่วงใยของพี่น้องชาวใต้นะครับที่ โดยในนามสมาคมชาวใต้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้มาวันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ นายกนะครับได้มอบหมายนะครับให้พันธมิตรนะครับเครือข่ายสมาคมชมรมของเรานะครับมาลงพื้นที่ก่อนแล้วนะครับคือสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยนะครับแล้วก็สมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้นะครับในส่วนที่เบื้องต้นนะครับมาช่วยเหลือสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อพยพนะครับมาอพยพพี่น้องนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยออกมาไม่ได้ติดอยู่บ้านข้างในนะครับตรงนี้ก็ ทางนายกสมาคมก็ได้สนับสนุนนะครับตัวนี้สนับสนุนในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้ช่วย เรื่องอาหารไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับก่อนนี้นะครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะในนามตัวแทนของพี่น้องค่ะของคนเหนือหรือเจ้าเหนือนะเจ้าต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของทั้งสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะเจ้าขอบพระคุณค่ะเจ้านี่ในส่วนของ